บิวตี้วรัญชนาระดมเล็ก รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ มาลัย มาลัยกะคาร รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง มาลี ทิพยาพรพรหมราช รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ชมพูอทิตาพยัคฆ์รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และ Face of Beauty Thailand สองพันยี่สิบสาม Charlotte Charlotte Austin รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง หนูดีออนปรียา เนซ่ามาโมดี รองอันดับ สาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ทีน่าธนาวันวิก รองอันดับ สอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และ Third Runner Up the Miss Globe สองพันยี่สิบสอง ไฮดี้อมันดา อแมนดา เจนเซน รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง มารีมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อม รองอันดับ สี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และ Miss Tourism International สองพันยี่สิบสอง อิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และ First Runner-up Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง Are the Queen Miss Grand International twenty twenty-two from Brazil, Isabella Menin. Top สิบ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และ Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ทุกท่านด้วยครับ